สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน นี่มาเฮ็ดแกงผักฮ้อนๆ ฮูบ อันนี้น้ำใส่ปลาแดกแป้งนัว มะเผ็ดขิง ส่วนนี้ก็ผักกาดซอมยั่วๆ ถ้าให้หม้อฟดแล้วเอาลง แซ่บๆนำกัน ปิดฝาหม้อไว้ให้น้ำฟดจักหน่อย รอท่าผักลง มาบัดนี้หม้อก็ฟดเป็นที่เรียบร้อยละ ฮ้อนได้ที่แล้วเราก็เกี่ยมผักลงเลยบัดนี้ เราก็เกี่ยมเอาผักลงเลย เอาผักลงใส่เลย แกงผักแซ่บๆ แกงผักก็แกงผักล้าๆเลยดูได้ แซ่บๆโลด ปาดจักหน่อยหนึ่งแล้วเราก็เอาขึ้นเลย ใส่ขิงใส่มะเผ็ดจักหน่อย แกงผัก หูบแซ่บๆโลด ฝาปิดไปหนึ่ง ให้ผักสุกจักหน่อย มาฮ้อนได้ที่แล้วบัดนี้ ผักก็คือสิสุกได้ละ ซีมเบิ่งจักหน่อย พอดีหรือบ่พอดี จางจักหน่อย ใส่ปลาแดกอีกจักหน่อย จวดใส่ โอ้โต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  เฟือดเลยฮะ ซีมอีก เติมเกลือสิจักหน่อยหนึ่ง พอดีแล้วมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย หน้าตาก็จะประมาณนี้ แกงผัก มาบัดนี้พร้อมเสิร์ฟบัดนี้ ต้องตักใส่ถ้วยเลย แล้วก็ไปซิมกันเลย ผักสดๆ แกงแบบบ้านๆ บ่ได้กินโดนละ คิดอยากแกงผัก เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แกงผักเรา สีสันก็จะประมาณนี้เลย แซ่บอยู่เด้อ ใครบ่เคยกินไปลองเบิ่ง แซ่บแซ่บแซ่บ นี่คนซิมก็แซ่บ ซีมจะคำ แซ่บ
คน
แซ่บป่ะอ๋อ แซ่บบ่ยกโป๊ะ